ก็มาหาซื้อที่ล่ะ
โอ้ญาติมาหานะแม่เนาะ
เออธรรมดา
ครับ <laughs> ก็งวดที่แล้วนะครับสำหรับ FC ที่รอปู่คำพองก็ปู่ไม่ไปเข้าฝัน
เพิ่นไปเข้าฝันเอา
เนาะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ย ปู่คำพองเนี่ยไปเข้าฝันแล้วเหรอครับคุณแม่ครับ
เข้าฝันยังว่าได้บอกพี่สาวโทรมาบอกแม่นอนแล้วล่ะเพิ่นเลยโทรมาบอกว่าได้แล้วเด้อดาวเลขนะ
ครับ
เพิ่นเลยโทรมาบอกก็เลยบอกลูกนี่ล่ะ
เออ
เพราะว่าบ้านนั้นเป็นบ้านเก่าแม่
ครับ ไปเข้าฝันใครครับแม่
เข้าฝันหลานเพิ่น
ครับ มาบอกเป็นตัวหรือว่าปริศนาครับแม่ครับ
บอกเป็นโตโคโลเลยล่ะ
ตัวไหนครับแม่ครับ
377นี่
ฮะ
คือว่า773ก็ลืมมันหลายมือแล้ว
773
เออ
หางเดียวนี่บอกครับแม่
หางเดียว อันนี้หางเดียว
773หางเดียว แต่มันมีพิเศษกว่านั้นคือวันนี้จะมีทั้งปู่คำพองแล้วก็ เลข สูตรของคุณแม่เนาะแม่เนาะ
ของแม่คำนวณเองต่างหาก
ของแม่คำนวณเองอีกต่างหาก
มันก็เข้ากันอยู่หน้าแม่ว่า
ครับ
มันเข้ากันแม่ก็เลยคิดมา
แล้ว977นี่มาจากไหนครับแม่
977นี่คือแม่เคยหมานำ
เคยถูก
เคยหมานเคยถือก 977โคโลตัวเดียวนี่ล่ะ
สามตัวเลยเหรอครับแม่
สามตัวเลย
ถูกหลายไหมแม่งวดนั้นน่ะ
ได้50,000กว่านี่ล่ะ
แต่สาหลายสมัยแล้วหลายปีแล้ว
มันก็หลายปีแล้วล่ะเออว่าพูดไม่คือ
พูดใหม่คือใหม่เนาะแม่เนาะ
ก็สิฮอด30ปีแล้ว
ไม่
ก็เลย เอาตัวนี้มาปล่อย
เออเลยเอาตัวนี้มาปล่อย
ใจมักมักคักเลยเป็นพ่อแม่
ใจมักเพราะว่าแม่คำนวณมากันมาแบบนี้
คำนวณก็ยังได้ตัวนี้อีก
ก็ได้จังซี่แม่ก็เลยอันมักฉันได้บัดนี้คือมันสิมาให้โชคให้หมานอีกบ่ซั่นดอกความคิดนั่นน่ะ
โอ้ครับผม เผื่อมันมาเนาะแม่เนาะ
เพื่อมันมาเพราะว่ามันเคยได้แล้วก็แม่มาเฮ็ดเบิ่งมันก็มันมาจังซี่บัดนี้
ครับ ครับ
มันก็เข้ากันกับเลขปู่
เข้ากันกับเลขปู่77ใช่ไหมครับแม่
แน่ 77นี่ล่ะแม่มัก
อันนี้เป็นเลขมักนะครับ ที่ว่าจะออกรถให้ลูกเขยในชุดนี้ใช่ไหมแม่
ก็ซุนี้ละถือก็ได้ออกเลยล่ะ
<laughs> ออกมากี่คันแล้วแม่ออกรถให้ลูกให้หลานเนี่ย
โอ้ย น้อยมัน ว่าพื้นออกหลายโพดรถน่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันยังอยู่สองคัน
ว่า ยังอยู่สองคัน
แต่ว่าพื้นรถเนี่ยโอ้ยมันหลาย
เออ
จักว่าหกล้อจักว่ารถสีเกี่ยวเขาจักว่ารถ ปิกอัพ
เออ
แต่ว่าก็ปล่อยออกไปเบิดแล้วล่ะซุ่มนั่น
ครับ
เด็กเกี่ยวรถอันสีเขา น้ำล้านนั่นก็ปล่อย
ได้เพราะ
มันเมื่อย
เลขนี่บ่แม่ถูกเลขบ่
ก็ได้เพราะเลขนี่ละหานั่นหานี่มันเหาะห้อมกัน
ก็มีทั้งหน้าที่การงานเราด้วยเนาะเลขด้วยเนาะแม่เนาะ
เออ ทั้งงานลูกแน่งานพ่อแน่ก็เงินเฮ็ดเลขได้แน่ผสมประสานมัน โอ้ยมันปล่อยไปหลายคันแล้วรถ <laughs> รถสีเขาลูกก็บ่มักนำเขาว่าเขาค่ายเขาฮ้อนแม่ก็ปล่อยติล่ะ
เออ เออ
อืม
โอ้เจอเซียนนะครับเนี่ยวันนี้มาถึงนะ FC มาถึงปุ๊บคุณแม่บอกให้เขียน977ให้หน่อย
เออ
มักคักมันว่า
แม่มักคิดพ้อคำนวณได้แล้วแล้วคิดพ้อเออเลขตัวนี้เคยเพิ่นเคยให้โชค
ครับ
ก็เลยคิดซั่นดอกเพราะว่ามันคำนวณได้จั่งซี้แล้วก็หลักร้อยกูสิเอาเก้าคือเก่าหั้นล่ะว่า <laughs> มันจำได้เด้ลูก ตัวใดเคยถึง
มันครบรอบมันหรือเปล่าแม่
เอ้ยมันครบรอบมาหลายรอบแล้ว
บ่
อืม
อืม ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะคุณแม่เนาะ
อืม
เลขสูตรของคุณแม่ก็เป็นสูตรหางหมา
อืม
นะครับงวดนี้วิ่งตัวไหนครับแม่ครับ
แม่วิ่งอัน7กับ9
7กับ9บนหรือล่างครับผม
บ่ฮู้ว่าบนว่าล่างล่ะครับ ใส่มันไปโลด
ครับ
แม่อันนี้บ่ได้
อื
เด็ดบ่ได้จักมันสิมาบนหรือสิมาล่าง
ม ครับ7กับ9เอาไหนขอดูหน่อยครับคุณแม่คุณแม่ทำไว้แล้วเหรอครับ
ทำไว้แล้วล่ะ
เอาดูสูตรหางหมาก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยดูปู่คำพองเนาะ
อืมนี่ล่ะ
ยกขึ้นหน่อยครับคุณแม่ครับ เอา FC ครับคอมเมนต์นะฮะ ไปคอมเมนต์มานะครับแคปไว้นะครับ ชอบกับแม่ปันไหมนะครับ เป็นสูตรคำนวณนะคุณแม่เนาะ
อืม
60กับ92กับ77นี่คือวงกลมไว้นี่คือเน้นเหรอครับแม่ครับ
โตตีมักนั่นล่ะ ตัวที่แม่มักเออ
มาคักๆเลยใช่ไหมแม่นี่ อืม
ขอให้มาในเถินกันมักคักๆจังซี่ก็ขอให้มาให้ผู้ขาเนี่ยเถาะให้พวก FC เพิ่นถืกนำแหน่
ครับ จะไปออกรถให้ลูกเขย
โอ้ยออกมาตัวนี้ก็ไปเอารถทันทีแล้ว
โอ้โห
<laughs>
ครับสมัยก่อนนี่ออกรถให้หลานนะครับผมรอบนี้จะออกรถให้ลูกสาวกับลูกเขยเลยนะฮะ
มันเคยได้เด้ อืม
เอาอันนี้ก็เป็นเลขสูตรหางหมาใช่ไหมครับคุณแม่
อืม
แล้วล่างวิ่ง8ล่ะครับ
อืม
เอาล่างไม่มีจับคู่เหรอครับคุณแม่
ยังบ่ทันได้จับให้
โอ
รอบรุ่น้ก่อนมอมือออกก่อนจั่งสิจับให้
อัน
หันมาทางพี่นะยาย
วันนี้เป็นชุดบนก่อนใช่ไหม
อืมอันนี้เป็นชุดบนก่อนแต่ว่า ก็บนล่างไว้แน่หั่นล่ะ
ครับ เอาแต่ถ้าเกิดใครอยาก ได้เห็นล่างก่อนก็ลองถามเจ๊ญาดูนะครับเนาะ
รอไว้เออรอไว้เดี๋ยวก็ลูกสาวก็สิออกให้ดอก
ครับ อะไรนะชื่ออะไรนะฮะ
อรัญญาอำนาจเจริญ
ชื่อ
อันดาอารัญญานาถเจริญนะครับผมแอปสีฟ้านะฮะลองทักหาดูนะครับผม เอาทีนี้ขอดูปู่คำพองหน่อยครับคุณแม่ ปู่คำพองมีหางเดียวใช่ไหมครับ
เออมีหางเดียวนี่ล่ะนี่หางนี่กับหางนี่แหละเท่านี้แหละปู่คำพองเพิ่นให้มา
ตัวไหนปู่คำพองให้มาแม่
นี่เพิ่นให้มา
เทิงเทิง
โอ้แต่977นี่ของคุณแม่
อันนี้ แม่มักนี่
ครับ เอา แคปไว้เลยนะครับผมแนวทาง
หันมานี่นะยาย
ปู่คำพอง
โอเค
เป็นแนวทางนะแม่เนาะ
อืม
เป็นแนวทางปู่คำพองไปบอก
บอกหลานอยู่บ้าน
ไปบอกไปบอกหลานอยู่บ้าน
เขาฝันไปบอกเขา
ไปบอกว่าเลขจะออก 773 เนี่ยแหละครับแม่
เออเขาก็ว่า เออ ให้นี่ล่ะพ่อใหญ่พ่อให้ไปลองเบิ่งเพิ่นว่า
ครับ
พ่อสิเหยียบไปให้เพิ่นยังว่าจั่งซั้นเด้
เอาลองครับ
ความมันผู้เพิ่นเว้ามาให้ฟังว่า
เพิ่นว่ายังไงนะครับแม่
ว่าเพิ่นสิเหยียบไปให้เพิ่นว่าจั่งซี้
ปู่คำพองเนี่ยนะครับ
เออ
บอกว่าจะเหยียบไว้ให้เลย
เออเพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะผู้พี่สาวเพิ่นโทรมาบอกหั่นน่ะความหลานเพิ่นฝัน
ครับ ครับ
อืม
เจ็บตัว
บอกว่าปู่คำพองจะเหยียบไว้ให้
เหม็น
สามตัวเม็ดเดียว
สามตัวเม็ดเดียวหั่นล่ะเพิ่นเคยบอกแต่เท่านี้เพิ่นบ่เคยบอกหลายตัว
ครับ
ปู่คำพองบ่ฮู้ว่าสิบนสิล่างเพิ่นบอกมาจังซี่ตลอด
บอก 773 ตัวเดียวนี่แหละครับแม่
เออ
เอา FC ครับ หางเดียวแค่นั้นเนาะสำหรับแนวทางปู่คำพองนะครับ
ผู้สิซื้อก็ซับซื้อเอาละ 73 37 ก็ว่าไปละ
ครับ หรือว่าใครจะชอบของแม่ปันก็กลับไปดูได้นะครับเนาะถ้าชอบเนาะชุดออกรถให้ลูกเขย <laughs> ขอให้มานะแม่เนาะ
ขอให้มา
จะได้ให้ FC ได้มีโชคมีลาภจากคุณแม่นะครับ
ให้ลูกเขยลูกสาวได้ขี่รถคันใหม่ๆในแม่ล่ะ รถคันนี้มันก็มันอยู่มาโดนแล้วอยากเปลี่ยนให้เขา อยากเปลี่ยนให้เขา
ครับผม
ขอนำปู่นี่ล่ะ
ครับผม
ก็ได้เปลี่ยนรถให้ลูกให้เต้าขี่
ครับเป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ ครับ ถ้าชอบกับแม่ปันก็ไปหยิบลอตเตอรี่ได้นะครับผม เหลือชุดล่างเนาะคุณแม่เนาะเหลือชุดล่าง
เออเหลือชุดล่างแล้ว
เดี๋ยวพิมพ์รอไว้นะครับ
อย่าจ่อมือเพิ่นหลายมันสิออกให้
ครับผมเอาขอบคุณแม่ปันครับผมขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ